สวัสดีครับ ตอนนี้ผมSARTTAWUT KONGSUKนะครับ วันนี้ก็คือตามที่คลิปบอกเนาะ เราจะมาสร้าง บ้านไว้ประดับแมปเฉยๆนะครับ แต่เราจะไม่อยู่ครับ สร้างประดับไม่มีอะไรทำเนาะ ก็คือเราจะมาสร้างประดับ ก็คือไหมครับผมได้กลับมาลื่นเหมือนเดิมแล้ว กูจะกลับเมื่อไรโอ้โห นานมากครับ ก็คือใน part ที่แล้วเราก็ได้เล่น seed เก่าเนาะ ก็คือ กูจะกู้คืนได้ fuck มากเลยครับ fuck god
โคตรจะเลย
ก็คือมันแบบ นานมากคงจะคิดถึง part นั้นกำลังพอดีใช่ไหมนะครับ
ครับ
ก็คือมันมีประตู Ender Dragon ครับที่มันดี part นั้นก็คือ part นี้มันไกลครับ ตอนผมสร้างหมวดเคทีแล้วก็ แบบ seed copy นะในเหาะไปดูโอ้โห ผมท้อเลยนะครับ คือมันไกลมากครับ แบบว่ายังไงวะ มันไกลมากนะครับท่านผู้ชม แบบ มันไกลจริงๆนะไกลแบบโคตรๆเลย มันแบบข้ามน้ำข้ามทะเลโอ้โห ผมนี่ก็เลยท้อเลยนะครับ ก็คือเราจะมาตัดไม้
โอเค
คือว่ามันจะพอไหมวะ ไม่รู้
โอเค
ต้นนี้
โอเค
ก็ตัดไปเลยมันเป็นสงวนไว้ดีไหมวะ
โอเค โอเค
ก็คือน่าจะดีนะครับ
โอเค
ดูครับ ได้ยินเสียงคนพูดไม่เพราะไหมครับ หูขี่นะครับ เอาเขาไม่พูด โอ้ ฟัก ครับกินอาหารก่อน
โอเค
ก็คือละไม้บล็อกนี้ก็จะตัดไปให้หมด
โอเค
ก็คือเราจะไม่ตัดคลิปนะครับ เพราะว่าให้มันคลิปยาวเนาะ ก็คือคุณกาฟิลก็ทำฟาร์มทองไปนะครับ ก็คือเขายังไม่มาทำเลย ก็คือเราจะทำสองอย่างควบคู่กันไป คือมันทำพร้อมกันไม่ได้ หรือได้วะ คนคนเดียวทำพร้อมกันไม่ได้ก็เลยให้เพื่อนทำช่วยนะครับ ก็คือฟาร์มทองผม ทำอ้าว ทำไม่เป็นนะครับ ก็คือให้คุณกาฟิลทำให้ ดีที่สุดนะครับ ก็คือทำเป็นนะครับ แต่ผมจะไม่ให้มันหลาย EP ครับ ก็คือ part นี้เราจะไม่ทำประตู Ender Dragon นะครับ ก็คือ ผมอยากสู้กับมังกรครับ ผมเลยไม่ทำเนาะ
ผมจะไปทำเก่า
นี่ครับ เอาเป็นว่าแมปนี้ก็ ผมได้โหลดโปรแกรม EX File มาแล้วนะครับ เพื่อจะทำการแจกแมป ในไม่ช้านี้นะครับ
เย้
ยีอะไรไม่รู้ ก็คือได้ทำไมหนึ่ง stack นี้ได้บ้านนี่เกินพอเลย นี่ครับ เราจะทำเป็นบ้านทรงไทยครับ ก็คือว่าให้มันระลึกชาติสักหน่อย
หืม
ครับ เอาละครับได้ไม้มาเยอะเลยก็คือไปคราฟของนะครับ ก็คือ ไปเลยนะครับ ไปที่บ้านกันเลย เอาละครับ ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็คือ เอาของเก็บไว้ในหีบก่อนก็ดีเนาะ ก็คือเอาไม้ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เหล็กแล้วก็นี้คือไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็ต้นไม้ ลาพีช กระจกยังจะเก็บไว้อยู่นะครับ คือถังน้ำก็จะเก็บไว้แล้วก็ ข้าวอันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อน นะครับ
นะครับ
แล้วก็จะ คราฟ มานะครับ ครับ ให้มันแบบ คือเราจะทำเป็นบ้านเรือนไทยนะครับเข้าใจไหม
ครับ ครับ
ก็คือซีดนี้ผมได้แคสตอนกลางคืน
โหดมึงก็จงไว้เฮ็ดเสานำแหน่
อะไร ไม่ครับ เสาผมจะเอาเป็นอันนั้นครับ คือเดี๋ยว แหลก
แหลกๆๆครับ
เสาเขาตัดเอาใหม่ก็ได้ แต่กลัวมาไม่พอนะครับ ต้องเลยเอาเยอะๆ ถุงไว้แค่นี้ก็พอเนาะ ก็คือ เสา พอไหมวะ
ไม่พอ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆไม่นอนครับ คือผมจะปรับเอาครับ มัน ขี้เกียจนอนเข้าใจไหม ก็คือนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ก็ สามารถรู้ได้นะครับ ก็ผมได้บอกไปแล้วแหละในคลิปที่แล้วก็คือ ผมได้สอนไปแล้วดูก่อน นะครับ คลิปที่แล้วผมได้สอนไปเลยนะครับ <laughs> จะว่าเอายังไงวะ ผมจะทำบ้านห้องเดียวครับ ก็คือเราจะสร้างไว้ตรงนี้เลย คือไว้ประดับแมป1 2 3ก็ นับมา3ครับ1 2 3แล้วก็มาอันที่4ครับตรงนี้1 2 3ตรงนี้ครับ แล้วก็มันนับมาแบบนี้ครับ
กวนตีนเนาะ
1 2 3แล้วก็
มึงเฮ็ดกวนตีนแท้โว้ย
อัน ที่4ครับ แบบนี้เนาะ ก็คือ <laughs> มัน <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเล็กจังวะ ไม่รู้เข้าไปตัดเอาใหม่ก็ได้
มึง
ก็คือได้ไม้มาโคตรจะเยอะเลย เอาเป็นทรงบ้าน อะไรวะ คือครับถูกต้องแล้ว ลืมครับลืม ก็คือเราจะเป็นครับ ผมจะทำให้มันสวยสุดฝีมือผมเลยเนาะ อ้าว พลาดอีกเหี้ยมากเลย ก็คือผมว่าเรา สร้างโต๊ะคราฟไปก่อนก็ดี คือสร้างไว้ ตรงนี้ก่อนก็ดี ทำเป็นฉลับนะครับ ก็คือฉลับก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็วางไปเป็นพื้นโลด แบบนี้ คือเราจะ ไม่มาอยู่กับบ้านหลังนี้ที่เราสร้างเนาะก็คือเราจะอยู่บ้านหลังเดิม แต่ผมสร้างประดับแมปเพราะมันแบบว่ายังไงวะ สวยๆแบบนี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันบ้านหลังเล็กไปว่ะ ผมขอไปตัดไม้อีกสัก เท่าไหร่วะ4 3 10เอ้ย3 4 12ใช่ไหม นะครับ12บล็อกก็เลย ทำให้มันอีก12บล็อกก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คือไม้จะหมดแล้วผมต้องการไม้โอ๊กเอาโอ๊กดำก็ ไม่เสียหายอะไรนะครับ เราต้อง
ไอ้คนขี้เกียจ
ใช้ประโยชน์มันให้เกิดประโยชน์เอ้ย ใช้มันให้เกิดประโยชน์สิไม่ใช่ใช้ประโยชน์มัน ตัดเลยเนาะ
คนขี้เกียจ
น่าจะพอปะ
ขุดกูได้ขุดเร็วอัน
3เหรอ
สี่
เอ้านึกว่าได้อันเบรกได้ไหม พอที่จะหาได้ไหมอันเบรก3 <coughs> นี่ครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ค่ำมากแล้ว คือผมจะได้กลับบ้านไปลงคลิปในวัน พรุ่งนี้นะครับ ผมจะไปลงที่โรงเรียนในก่อนก็ดี นี่ครับ ไม่ได้เอาไปลงด้วยที่โรงเรียนก็คือเราจะไม่ทำสวยครับแต่เราจะทำให้สวย แล้ว ตรงนี้มันเอ้าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันเป็นอะไรวะ ไม่รู้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูใน โอ้ ดูเลยก็ดี
เพราะว่ามันเป็นเพราะ
เป็นอะไร
กูไปขุดทราย
อ๋อ นี่ก็คือมาขุดทรายครับ มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แต่ที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องจีจีเท่านั้นเอง บ้านแบบนี้มันก็
จีจีต้นกระเทียม
ใครอยากได้ก็เอาไปสร้างเล่นได้นะครับก็คือไม่หวงสูตร คืออันนี้ก็แค่ขึ้นโค้งบ้านครับยังไม่สวยเท่าไหร่ก็คือ1 2 3แล้วก็อันที่4ตรงนี้ครับ นะครับ2 3แล้วก็2 3นี่ครับ ว่าแล้วไง ไม้ตรงนี้มันเกินอีหลีครับ แล้วก็ วาง ตรงนี้ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็คือเพราะว่า ผมยังไม่ไปดู วิธีสร้างนะครับ ว่ามันสร้างยังไง คือถ้าผมไปดูมาเดี๋ยวผมจะให้เครดิตใต้คลิปนะครับ เอาผมได้ไปดูของใครมาบ้าง ก็คือเราจะดูของเขาแล้วเราจะไม่เก็บไว้เป็นสูตรของตัวเองนะครับ มืดมากเลย ผมกลับบ้านนี่โดนด่าแน่ๆนะครับ ก็คือเราจะขึ้นโค้งบ้านไว้ก่อนก็ดีนะครับ ก็คือกี่นาทีแล้ววะ 9เองเหรอ นี่เดี๋ยวผมไม่อยากให้มันสั้นขนาดนี้นะ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดี
เอาจัก20 นาทีก็พอแล้วบ่
แล้วก็ ทำแบบนี้มาครับทำตามเลยนะ2 3นะครับ ใครที่กำลังดูก็ทำตามเลยนะครับ1
แต่ผมไปทำตาม
2 3นะครับ
ผมกำลังดูอยู่
ก็คือแล้วก็มาอีก1อันครับ แบบนี้
ใช่
แล้วก็ทำลงมาแบบนี้นะครับ
ใช
เพื่อ่จะทำเสา
ใช่
แล้วก็
ว่าจะเอาสูงเท่าเลยเวิร์ด
ปาบ ปาบปาบ เอา3 คูณ 3ได้ไหมพอจะได้ไหม ปาบปาบ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหน
สูง3ชั้นนะ ซึ่งมันได้ข้ามอีกแล้วนะครับก็คือ อย่างที่พูดแหละถึงเราจะมีเกาะเอนชาร์ตแต่เราก็ต้อง ให้ไม่ให้เขาเกิดบ้างก็ดีเนาะก็คือ มันจะ ก็คือแบบนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง ก็ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง
ผมจะคราฟสติ๊ก ก็คือไอ้อัน1 2ใช่ไหม ไม่รู้แต่ที่รู้ได้6นี่ครับ
แหลก
ก็คือเป็นอะไรที่น่าจะ ดูดีเป็น
แหลกแน่นอน
อย่างยิ่ง นี่ครับอู้นั่นไง ผมว่าแล้วไง
ฝนลิน
เป็นเสาอู้ย ก็จะสุดยอดเลยครับ
พุดดูดิ ดูฟาร์มทอง
อู้ลือก็ ดีนะครับดีอยู่
เกือบตกตาย
แต่ก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เราจะใส่ไม้ วางผิดครับโทษขออภัยที วางแบบนี้ครับ เป็น เรื่องที่ดีเลยนะครับ ก็คือวางเสาได้แบบ โคตรสุดยอดนะ
โคตรเหี้ยมาก
ก็คือเอาอันนี้มา ไว้ก่อน ก็คือเกือบจะทุกอย่างเราจะเอาแบบ เป็นไม้นะครับ เกือบจะทุกอย่างเลย แล้วก็แบบนี้ ครับผม ทำเป็นแบบว่าลักษณะมันก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ไหมวะ ขอดูก่อน น่าจะได้อยู่นะครับ แล้วก็ครับบันไดเลยเนาะ
ใช่
12 อันก็ มันจะขึ้นโค้งเราก็จะขุดนะครับ ทำอะไรตรงนี้ ตรงนี้ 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 อู้ เป็นอะไรที่ดีมาก นี่ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่ สำหรับผมนะ 2 3 มาแบบนี้แล้วก็ ป้าบ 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 ตรงนี้ก็ คือว่าเยี่ยมไปเลยเนาะ ก็คือแบบว่า เพิ่งก็ผมก็คือเพิ่งหัดแคสนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ได้แคสนานสักเท่าไหร่ ผมก็ยังสร้างไม่สวยเท่ากับเหมือนพี่อะไร ไม่รู้แหละที่รู้ๆผมไม่ได้ลอกเลียนเขามาแน่นอน แต่ผมจะไปลอกเลียนอยู่ นี่ครับ
อะไรของมึง
ผมจะลอกเลียนอยู่ไม่วันไหนก็วันหนึ่ง แต่ที่รู้ๆผมจะไปทำนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ไปดูของใครนะ ก็คือแบบว่า ผมก็ทำสวยนี่หว่า เฮ้ย
ย้องตัวเองกับกู
ดูนะครับ ดูเลยมันสวยขนาดไหนนะครับ 1 2 3 4 5 สุดบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็ ทำตรงนี้อีกนะครับ ก็คือ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบออก ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเราทำได้สวยขนาดนี้ ผมไม่เคยเห็นใครทำสวยขนาดนี้เลยนะ ก็คือผมยอง อู้ มืดแล้ว ผมต้องรีบสร้างแล้วก็คือขึ้นโค้งแล้วก็ดี ดีมากๆเลยแหละ เพราะว่าผมกลัวโดนด่าครับ ไม่ใช่อะไร ก็คือผมได้แคสค่ำไปหน่อยครับ อย่าพลาดนะ คนหนึ่งก็ซีเรียสนะ ก็ แป๊บ แล้วก็ป้าบ แล้วก็ป้าบ ป้าบ ป้าบ นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่าจะดีพอสมควรเนาะ ก็คือ ยังไงวะ บ้านเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งทางขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็แหลกมากเลย ใครเข้ามาวะ โอ้ บอกกี่ครั้งแล้วออกไปไม่ต้องเข้ามานะครับ ครั้งต่อไป บอกให้มันฟังความนะ คือเราคาบรั้วไปก่อนก็ดีเนาะก็คือ เรามีอะไรที่ต้องทำเยอะเลย นะครับ ก็คือเราจะสร้างประดับ ตรงนี้สักนิดสักหน่อย ปึ๊บปึ๊บก็คือเพื่อความสวยงามเราต้องให้ละเอียดครับแบบนี้
อืม
ตรงไหนวะ ตรงบล็อกนี้ก็คือ อันเป็นว่า ก็คือได้ขึ้นโครงแค่นี้เลยครับ ก็คือจะไม่มีอะไรมาก นี่ผมก็จะ <laughs> โอ้เสาเป็นรั้วครับมันคิดได้ไงวะ ก็คือต้องไปตัดไม้อีกนี่1 2 3 4 5 6 3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 3 8 16ใช่ไหม3ไม่ใช่8 3ไม่รู้ จะรู้โอ้ ผมปรับอันนี้ถาวรเลยดีกว่าครับมันจะไม่ได้มาปรับใหม่อีกครั้งเนาะก็คือ นี่ ไม่มีวันค่ำเลย เที่ยงตลอดนะครับ <coughs> ก็คือไม้จะมาตัดที่ไบโอมดักโอ๊ตนะครับ ก็คือตัดไปสัก20ก็โอ้ย20มันไม่พอนะครับมัน
เอาจาก10ต้น
น้อยเกินไปเนาะก็คือ
100ต้น
โอ้100ต้นโอ้ ของผมไม่พอแน่ๆครับพูดอุบาทเกินไป
เอามึงตอนแรก มึงพูดว่ากูพูดว่าแค่10ต้น
นะครับ
อันยังมึงกูพูดว่ายังน้อยเกินกูว่า100ต้น
อู้เดี๋ยว
โง่มาก
อุ้ย ถ้าเป็นเลวีนี่ผมจะดีใจมากเลย
ลงไปแล้วไม่มีครับกู
ไม่มีอะไรหรอสั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ฉันกูรู้
ก็คือมันตันครับเพื่อนผมว่าเพื่อนผมได้ลงมาแล้วนะครับ ก็คือเราจะ ไบโอมนี่น่ากลัวว่ะ มันมีสีดำไปหมด นะครับ อ้าว แค่นี้ก็ยัง จะไม้ขุด แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับก็คือ
เหรอ
เขาจะได้ไปเปิดไฟแล้วนะครับ คือ part นี้ก็น่าจะมีแค่นี้เลยครับก็คือไม่มาก
เดี๋ยวยังน้อย
สักเท่าไหร่ขึ้นโค้งไว้ก่อนก็ยังดี ก็คือ part ต่อไปรับประกันว่าเสร็จนี่ครับ คือมันค่ำแล้วไงผมก็จะไม่ cast นานเพราะว่าผมไม่ได้ cast อยู่บ้านตัวเองเนาะ ซึ่งมันเป็นอ่ะโอ้ย25เลยนี่หว่า น่าจะพอนะครับ เดี๋ยว ขึ้นโค้งไว้ก่อนก็ยังดี วิ่งเลย นี่ครับ ขึ้นโค้งมาก่อนนี่จะจีจีมาก ก็ ตรงนี้ใช่ไหมเสา ก็ได้ไม้ไปก่อนครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ ดูก่อน ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ แล้วก็ตรง นี้ แล้วก็ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะครับ คือผมเข้าใจแล้ว ครับ เข้าใจแล้ว ผมยังไม่เข้าใจที่ผมจะทำเลย แต่ผมเข้าใจแล้ว ก็คือ ตรงไหนวะ ดูก่อน
อะไรของมึง
ยับอีกหนึ่งบล็อกครับ วางป้าบ แล้วก็ ป้าบตรงนี้ แล้วก็คือ เป็นอันเสร็จนะครับ โครงของมัน ก็คือ เราจะไม่แคสนานเท่าไหร่ นะครับ สักประมาณ 20 นาทีก็น่าจะพอแล้วนะครับ EP นี้ ก็คือมัน ข้ามแล้วจริงๆที่สำคัญผมอยู่บ้านเพื่อนในฝนก็ จะ ตกแล้วนะครับเดี๋ยว มันชิดกันเกินไปไหมวะ เดี๋ยวนะ ผมว่าแล้วไง เดี๋ยวตรงนี้ เอ้า เดี๋ยว นะ ผมทำยังไงวะ ผมวางอะไรผิดไปโอ้ รู้ละผมวางตรงไหนผิดก็คือตรงนี้นะครับ ซึ่งเราต้อง นั่นไง มันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับก็คือต้อง เป็นตรงนี้ครับจะถูกต้องเลย คือเราต้องได้ตัดตรงนี้ออกมาเนาะ มันก็ยังสับสนอยู่ครับ ก็คือ ยังไงวะ
เสร็จเรียบร้อย
จะมาวางทำไมตรงนี้ก็คือเราจะขึ้นโค้งเราก็จะพอนะครับ
วดเห็นใครไหม มึงทำอะไรของมึง
เดี๋ยวนะ พอไหมวะ yes พอเด๊ะๆเลย หมดพอดีนะครับก็คือเราจะมาขึ้นโครงได้แค่นี้แล้วเนาะก็เป็นว่าคลิปนี้ก็
วดแงนเบิ่งถึงมึงดู
จะมีแค่นี้แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับแล้วลืมบอกก็คือใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
ใครเอ่ยอยู่ บนสุด
ก็คือผมจะกลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้
คนหล่อ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย